ฮัลโหล หมดแรงแล้ว เดินจะขาลากเลย เอาตั้งแต่ฝนตกยันฝนหยุดและแดดออกและก็เย็นนะ วันนี้วันศุกร์ แล้วก็จะกลับทางรามคำแหงด้วย รถติดว่ะ เอาไงดี ก็ต้องติดต่อไปเสร็จแล้วเดี๋ยวไปรับคุณด็อกเตอร์อีก แดดดู busy จังเลยนางคนนี้ ก็ทำธุระเสร็จแล้วก็ chill บริเวณนี้ตอนนี้อยู่บางกะปิเรากำลังจะใช้เส้นทางลัดซึ่งไปโผล่รามคำแหงห้าสิบสอง โอเค ก็ เอ้ยนี่แต่งตัวน่ารักไหมอะเนี่ย โอเคไปเขียวแล้ว ไปแล้ว